เตือนผู้ประกันตนมาตรา 33 ม.33 เรารักกันไม่มีแอปพลิเคชัน ย้ำลงทะเบียนผ่านทาง www.m33raorakkan.com
I gotta convince myself I don't want it.
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง August Story Channel นะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่วงนิ่มพาทำกับม.33 เรารักกันนะคะ วันนี้เราก็จะมีเรื่องมาแจ้งเตือนม.33 เรารักกันนะคะม.33 เรารักกัน แจ้งเตือนระวังถูกหลอก ย้ำเช็คข้อมูลประกันสังคมนะคะ จากกรณีที่มีเว็บปลอมนะคะ กระทรวงแรงงานได้ออกมาเตือนผู้ประกันตนม.33 ที่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการม.33 เรารักกันนะคะ ระวังถูกหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวจากแอปพลิเคชันปลอม เนื่องจากโครงการม.33 เรารักกันไม่มีแอปพลิเคชันชื่อม.33 เรารักกันนะคะ กระทรวงแรงงานได้แนะนำผู้ประกันตนม.33 ระวังเรื่องการส่งหรือการแชร์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่ไม่ได้เผยแพร่นะคะ จากประกันสังคมอย่างเป็นทางการ จากประกันสังคม ย้ำผู้ประกันตนจะต้องลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิ์ทาง www.m33raorakkan.com และยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นนะคะ สอบถามข้อมูลโทรสายด่วน 1506 บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ส่วนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและยังไม่ลงทะเบียนนะคะ ขอให้เข้ามาติดต่อเพื่อลงทะเบียนที่สำนักงานประกันสังคม ทุกที่ทุกจังหวัดนะคะ ทั่วประเทศในวันที่ 15-28 มีนาคม 64 นี้นะคะ ผู้ประกันตนต้องนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดมาเพื่อลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ด้วยนะคะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น. ถึง 18:30 น. ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ โครงการม.33 เรารักกันช่วยเหลือเยียวยาแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ ให้ได้รับสิทธิ์คนละ 4,000 บาท และขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินทาง www.m33raorakkan.com นะคะ และยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังตั้งแต่วันที่ 15-21 มีนาคมนะคะ 2564 หากตรวจสอบแล้วไม่มีสิทธิ์จะต้องรีบทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 15-28 มีนา 2564 นี้นะคะ และในกรณีที่ผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมาก่อนนะคะ กับผู้ที่ได้รับ SMS จากธนาคารกรุงไทย ว่าชื่อนามสกุลผิด ให้ทบทวนสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com นะคะ และอีกกรณีก็คือผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน และผู้ที่ลงทะเบียนแล้ว แต่ระบบแจ้งว่าไม่ได้อยู่ในมาตรา 33 นะคะ จะต้องไปทบทวนสิทธิ์สำนักงานประกันสังคมทุกที่ ทั่วประเทศนะคะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น. ถึง 18:30 น. ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ โดยให้นำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ มาณสำนักงานประกันสังคมทุกที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ หรือโทรสายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 1 นะคะ สำนักงานประกันสังคมและสามารถโทรศัพท์สอบถามเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับคลิปเตือนผู้ประกันตนมาตรา 33 กับแอปพลิเคชันม.33 เรารักกันปลอมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง August Story Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ